แก ถ้าแกทะเลาะกับแม่เนี่ย คืนนี้แกมานอนบ้านฉันได้นะ
แกเกลียดที่พ่อแกเจ้าชู้ใช่ปะ แล้วแกเคยคิดจะเอาคืนพ่อแกบ้างปะ
เอาตามจริงอ่ะฉันก็เอาคืนอยู่ทุกวันนะ แต่ เขาดูไม่สนใจอะไรในสิ่งที่ฉันทำเลย มีแต่แม่ที่เสียใจ
แล้วแกคิดจะปล่อยให้พ่อแกทำแบบนี้ตลอดไปเลยเหรอ
ในเมื่อแม่ฉันยังพยายามที่จะทน ฉันจะทำอะไรได้อ่ะ ที่แกถามแบบเนี้ยแกจะเอาคืนแม่แกหรือไง
แล้วทำไมเราจะทำไม่ได้อะเราทำผิดผู้ใหญ่ยังตีเราทำโทษเราแล้วบอกเราว่ารัก แล้วถ้าผู้ใหญ่ทำผิดบ้างทำไมเราจะลงโทษเขาแล้วทำให้เขาสำนึกบ้างไม่ได้อะ
แล้วแกจะเอาคืนแม่แกยังไง แกคิดจะทำอะไรอ่ะ คิดให้มันดีๆนะเว้ย ว่าสิ่งที่แกกำลังจะทำอะมันคุ้มกับสิ่งแกต้องเสียหรือเปล่า
มันคุ้มอยู่แล้วแหละ แม่เอาความสุขไปจากฉัน ฉันก็จะเอาความสุขไปจากแม่ฉันบ้าง แม่จะได้รู้ ว่าฉันเจ็บปวดมากขนาดไหน
แล้วกับพ่อเลี้ยงแกอะแกจะเอาคืนด้วยไหม โรส ถ้าแกอึดอัดที่จะอยู่กับแม่แล้วก็พ่อเลี้ยงอ่ะ แกออกมาเช่าหอหรือว่าเช่าห้องอยู่ก็ได้นะเดี๋ยวฉันไปอยู่เป็นเพื่อน ฉัน plan ไว้แล้วอ่ะถ้าได้มหาลัยเมื่อไหร่ฉันจะย้ายออกจากบ้านทันทีเลย
ฉันไม่ย้ายออกไปไหนทั้งนั้นอ่ะ พวกเราสองคนเป็นคนโดนทำร้ายจิตใจ พ่อแกยังทำร้ายแกเลย คนที่ต้องชดใช้ก็คือพ่อแก ส่วนคนที่ทำร้ายครอบครัวฉัน ก็ต้องชดใช้
ถ้ามันง่ายอย่างที่แกพูดก็ดีดิ แกอย่าลืมนะเว้ย ว่าถ้าผู้ใหญ่ยังคิดว่าสิ่งที่ตัวเองคิดมันถูกแล้วมันควรทำอ่ะเขาไม่มีทางมาสนใจความรู้สึกเด็กอย่างพวกเราหรอก เขาก็ดีแต่พูดดีแต่ปลอบว่าสิ่งที่เขาทำมันเพราะรักแล้วเขาได้ถามความรู้สึกพวกเราบ้างไหมอ่ะ
ฉันจะเป็นคนทำให้พวกผู้ใหญ่เห็นเอง ว่าสิ่งที่เขาคิดอะแม่งโคตรผิดเลย
ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร สิ่งที่หวังมันพังลงไป กับคำที่เธอสัญญาเศษความฝันที่มันยังอยู่เป็นฝันร้ายเข้ามากรีดใจฉันในทุกวันตอกย้ำฉันในทุกคืนที่เคยเป็นของเรา ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร